และตอนนี้เราจะไปเที่ยวซานดิเอโก นี้คือการใช้ชีวิตของพวกเราเข้าซูเปอร์ที่ถูกที่สุด ขับรถเอ่ยอะไรเอ่ยฟาสต์ฟู้ดที่อร่อยที่สุดเที่ยวโอทาวพาไปจุดถ่ายรูปต่างๆในซานดิเอโกค่ะ รถม้า
ลำปาง โอ้จมูกแล้ว
ลำปาง โผล่จมูก
โอ้จมูกแล้ว
เอ้ยโผล่จมูก
ตามใจคุณหญิงเขานะเขาอยากกินนี่นะฮะ Jack in the Box นะฮะมาเมืองฟา
โอเค number one
สต์ฟู้ดได้กินแต่ฟาสต์ฟู้ดนะคุณหญิงนะดีมากเลยทุกคนตัวขนมปังอะครับเป็น sourdough ของโปรดคุณหญิงเขา ถึงก็ต้องสั่งเพิ่มฮะ
มีซอสให้เลือกเยอะมากเลย
เพิ่มอ่ะ
How to present พริกฮาลาเบโน
<laughs> อ่ะขออีกรอบ
ฮาลาเปโนพริกของเม็กซิกันซึ่งมันอร่อยมากแล้วมีชีสด้านใน รับไป
นี่นะฮะพริกทอดข้างในมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีชีส
อร่อยมาก Mexican is the best อันนี้คือชูรส
เอ้ยชูโรสอร่อยไหม
อร่อยมาก มันกรอบ มันร่วน มันมีความจุยซี่ อร่อยกว่าที่สวนสนุกเยอะ ใครไปอเมริกานะจำร้านนี้ไว้เลย เลี้ยวเข้าไปแล้วก็สั่ง stuffed jalapeño sourdough burger churros nacho โอ้โห บอกเลยสำหรับ yae นะ มันคือฟาสต์ฟู้ดที่อร่อยที่สุดในอเมริกา
นะฮะคุณหญิงเขาจะขับรถแล้วนะฮะ
โอ้
หาเลยฮะ <laughs> เกียร์อยู่นี่ฮะฝั่งนี้ฮะ
งงเวอร์ชิบหายแล้วกูแป๊บนึงไฟเลี้ยวอยู่ทาง
อ่า
เอ้ยมันไม่ใช่ออกทางนี้นี่หว่า
ฝั่งทางนี้สิ
อ๋อ
เป็นไงรถนิ่มไหม
ดีมาก
เออ
เมื่อกี้รสดีจริงแบบอร่อย
ใช่อูมามิมากชูโรสแต่นะเอ้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้ขับซูบารุ
อืม
และไม่คิดเลยว่าซูบารุจะดีขนาดนี้
เออ
มันดีเนาะพี่บอลได้ขับนะเออ
ดีครับ
ดีครับนี่สวัสดีอ่ะดีนะ
<laughs> เปิดกระจกเย็นเพ่
เป็นไรเนี่ย
ตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะฮะ
อ๋อ
คือมันก็จะงงๆนิดนึงอะแต่เดี๋ยวก็ชินนะตรงนี้
เออนิดนึง จะบอกว่าช่องจอดก็คือใหญ่โต มาก
ก็รถมันใหญ่ทุกคันเลยอะก็สำเร็จไปแล้วนะฮะกับการขับรถของหญิงแย้กว่า 40 ไมล์นะฮะมาที่วอลมาร์ทนะฮะ
เดี๋ยวนะ เย้ถึงแล้วค่ะ โอเคนะแต่ถ้าขับในเมืองนี่ก็คงจะตื่นเต้นอะแบบที่ต้องตัดสินใจเยอะๆ
โอเค
ไป นี่เราก็แอบมาเดินวอลมาร์ทที่ซานดิเอโกกันนะคะ ที่นี่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือไม่มีใครใส่แมสแล้ว ไม่มีใครใส่แมส <laughs> นอกจากเรา ของที่เนี่ยมันจะไซส์ใหญ่อะเรากินไม่หมดอะเรารู้ตัวเราเสียใจ และนี่คือสิ่งที่ใหญ่มากๆค่ะ ใหญ่แบบ ใหญ่มากอะ party size อะใหญ่เท่าตัวฉันเลยอะ
ถุง เป็น กระสอบเลยเนี่ย ใหญ่ทุกอย่าง น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
แล้วราคาไม่แพง ส่วนคอ 12.4 300 กว่าบาทเท่านั้น
แล้วคือใหญ่ๆทั้งนั้น
เขินเลยอะอุ๋งตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Dollar Tree ตึ้งคือเมื่อก่อนมันน่าจะ1ดอลแหละ แต่ว่าตอนนี้ด้วยเงินเฟ้อก็เลยกลายเป็น 1.25 เพิ่มมา 25 เซนต์นี่เลยนะคะ ชิ้นละ 40 บาท อารมณ์แบบมินิโซบ้านเรา แต่มินิโซบ้านเราจะแบบ 60 1.25 จ้า แล้วตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็เลยแบบจะมีพวกนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับอีสเตอร์ ดอกไม้ปลอมก็ 1.25 แต่อย่างอันนี้เป็นการ์ดเนี่ยเห็นปะเป็นการ์ดเขาก็จะบอกว่า 2 for 1 อ่ะ อันนี้แค่1ดอลเท่านั้น กระถางต้นไม้แบบเบาๆเนี่ย 1.25 มีราคาบอกตรงนี้เลย เฮ้ย โคตรถูก ดูดิ ครีมบำรุงผิว 1.25 40 บาท ได้ใหญ่มาก เฮ้ย น่าซื้อ อันนี้น่าซื้อ นี่ ไอ้พวกนี้ก็ 40 บาทเท่านั้น ถูกมาก ทำไมฉันไม่มาที่นี่ก่อน บ้าจริง ฉันอยากจะขนกลับบ้านไปเลยเนี่ย มันเป็นยี่ห้อที่มันไม่มีขายในประเทศไทย ไอ้พวกทาจักแร้ทั้งร้อย เป็นร้านที่ให้ถุงฟรีด้วยว่ะ งงไหมเออโคตรประหยัดเลยอะแล้วคนไม่เยอะ
อืม
อยู่ข้างๆวอลมาร์ทงงจริง ถ้าใครคิดจะช้อปปิ้งนะ ก่อนไปวอลมาร์ทมา Dollar Tree ก่อน อันนี้แนะนำเลย
อย่างขนมมันก็จะเป็นถุงเล็กๆเหมาะสำหรับพวกเราแล้วก็พวกของใช้อะไรต่างๆคือถูก
แต่ก็จะเป็นของที่แบบไม่ใช่เป็นยี่ห้อดัง
เงียบทั้งคันเลยนะ
เมื่อกี้ตอนอุ๋งขับคือแบบเมากันหนักมาก พอคุณหญิงเขาขับปุ๊บ
เงียบทั้งคันเลย
เงียบเลย
เป็นไงบ้างฮะยากไหม
ไม่ยากแต่มันตื่นเต้นกลัวผิด
แต่เหมือนนอกเมืองขับง่ายกว่าในเมืองเนาะใช่ไหม
ง่ายกว่าเยอะเป็นการนั่งรถที่เงียบมาก
เอออืม
ข้างหลังคือไม่มีใครพูดสักแอะเลยงงมาก อะไรของมัน อะไรของมัน มันเป็นยังไง ใส่
ผมขับรถเก่งว่ะ
จุเลศไอ้หงขออวดหน่อยนะคะสำหรับห้องพักที่ซานดิเอโกก็จองเป็น Airbnb มานะคะ ซึ่งมันสวยมาก สวยมากสองห้องนอนสวยมาก วิวห้องพักของเราเป็นสนามบิน
กับทะเล
อะไรขนาดนั้นวะ ระเบียงไว้ดูเครื่องบินขึ้นลงสวยๆ และเจ้าของบ้าน
โอเคนะเคสเปนว่าเป็นบ้านอยู่
ไปละบาย วันรุ่งขึ้นเราก็ไปถ่ายรูปเล่นกันที่ Sunset Cliff Beach บ้านริมทะเลแถวเนี้ยจะเป็นชั้นเดียวเล็กๆ เป็นบล็อกๆ แต่ว่าจะไม่ค่อยตกแต่งอะไรสวยงามเยอะแยะค่ะ และแล้วเราก็ถึงชายฝั่งอันดูแห้งแล้ง
อ๋อฮะ หนทางสู่จุดถ่ายรูปฮะ อันแน่ซ่าซ่า
ลมนี่คอนเทนต์เลยนะ
เออคอนเทนต์เข่าแหก อย่าเพิ่งล้มเลย
สวยมาก
ใช
มาทะเล่ มาแล้วมาแล้ว
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะชะกรุง
เราอยู่กันที่ Sunset Cliff Beach นะของซานดิเอโกนะฉันไม่ได้เสียงสั่นใช่ไหม
ไม่นะ
ติใช่ไหมเราดูคนที่เขาแต่งตัว
คนอื่น คนอื่นเขาหนาวกันหมดแต่ มีแต่เธอนะงงมากเลย
ฉันไม่หนาว
แต่ก็ปกติแหละทะเลก็ต้องชุดว่ายน้ำ
ใช่ ใครเขาใส่อย่างนี้มากันบ้าจริง
ใช่โอ้
ไปดีกว่า วันที่พวกเราไปเนี่ยมีการจัดงานแต่งงานตรงริมหน้าผาด้วยอยู่ใกล้ๆกันเลย
คุณหญิงเข้ามาแล้วนะฮะ ชุดไม่ได้กับการปีนป่ายเลยอะ เอารีเฟกมาบังแดดแล้วฮะ โอ้โหเป็นคำที่อุ๋งไม่น่าบ่นน่ะ คำว่าหนาวเนี่ย
จริงๆ จุดที่มีชื่อเสียงของที่นี่คือถ้ำรูตรงนี้ต่างหากแต่ว่ามีการล้อมรั้วไว้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งน่าเสียดายมากๆ คือเขาล้อมซะแบบหมดสวยเลยอะไอ้ที่คนถ่ายรูปกันเยอะๆก็คือตรงนี้
ดูตรงนู้นไหม ไปวิ่ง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  มีแต่รู
มองแต่รูโอ๊ย
ก็โหด
นี่นะคะ แก๊งเพื่อนเจ้าสาวนะคะ เข้ามากับ รถลีมูซีนแบบนี้เลย ยาวๆไปเลยค่ะ
พ่อแม่เจ้าสาว
พ่อแม่เจ้าสาวนะคะ
ฝังหนุนไปเลย
จับราวกันนะคะ
ตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะจ๊ะอุ๋ง
ซีโคฟ
โอเค ไปดูกัน
yeah
เปียกหมดเลย
อีคลื่นซัดแรงมากเปียกหมดเลย
โอ้โหแต่มันสวยจริงๆ
เฮ้ยแต่ตรงเนี้ยคนถ่ายบิกินี่เว้ย
โอ้โห
เพราะมันสวยมาก ชายฝั่งที่เนี่ยมันดูสวยแล้วก็แปลกตามากจริงๆค่ะ ถึงจะดูแห้งแล้งเพราะสีของหินก็ตาม แต่ก็น่าเสียดายนะ คือมันเป็นความสวยที่เราแบบสัมผัสไม่ได้อะเพราะว่าอากาศมันเย็นมากน้ำก็คือเย็นเฉียบ แถมคลื่นยังแรงอีกอดเล่นเลยจ้า
กระรอกแท้ นี่เราอยู่ที่ไหนน่ะ
เราอยู่กันที่บาลบัวพาร์คมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอด ของซานดิเอโก เนื่องจากว่าเมื่อประมาณหลายปีที่ผ่านมามันมีการจัดนิทรรศการอะไรเกี่ยวกับปานามาอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็เลยแบบว่ามาสร้างพวก museum art ต่างๆ ทิ้งไว้ พองานจบแล้วก็ยังเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างพวกเราได้ดูนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เลยนะคะบนพื้นที่ 1,400 เอเคอร์
Spanish Village Art Center ก็จะสีสีนะใช่
ที่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยมันน่ารักอะคือพื้นมันสีสีๆอะหมู่บ้านสเปนค่ะ ที่ซานดิเอโกอ่ะงง
งงปะ
งง เหนื่อยมาก
สุดปัง
แต่ที่นี่มันจะแบบ American size หมดเลยอะตรงเนี้ยก็เขียนว่าคาซาเดลพราโดก็คือภาษาสเปนเหมือนกันนะ
ใช่ อ่า แต่ต้นไม้ต้นนี้คืออลังมาก
นึกถึงที่กาญจนบุรี
มีความถนนคนเดินเด้อ
และมีความสเปนสูงมาก
ใช่
ดูสถาปัตยกรรมดิ สวยอะสวย
สวยเลย
มาอเมริกาแต่เหมือนอยู่ยุโรป
ใช่
วันนี้เราเจอ local นะคะหนึ่งท่าน นี่เจอ local หนึ่ง
Local Contigo
สรุปเราก็ไม่ได้กินอะไรที่นี่นะคะ แต่ว่าไปร้านทาโก้ที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้นั่นก็คือ Lucha Libre Taco Shop
โอ้โห
โต๊ะที่วิวสวยที่สุด สำหรับ yae นะคะร้านนี้ไม่ได้อร่อยมากขนาดนั้นแต่ว่าการแต่งร้านแล้วก็เพลงดังๆในร้านเนี่ยมันทำให้ร้านเนี่ยมันดูสนุกสนานครื้นเครงกว่าที่อื่นนั่นเองจ้ะ
ดูสีสันของคุณหญิงเขา สุดปังมาก ไม่ได้แค่แดงนะ มาทุกสีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ย่านโอทาวของซานดิเอโกนะนึกว่าสเวนเซนเห็นแล้วหิวไอศครีม มีความแบบเม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะแถวนี้คือมันติดชายแดนเม็กซิโกเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านแรกที่เราเจอนะคะ Cousin's Candy Shop
หมุนหมุนนี่
โอ้แต่คนเยอะมาก
อ๋อ นี่ไง นี่ไง เออ
เราก็window shopping กันไป อากาศดีมาก แต่ร้านมันก็จะเป็นแบบ souvenir กรุบๆ
เม็กซิกันมากนะ
มันดีมาก เฮ้ย
เฮ้ย
ช้อปปิ้งว่ะ
ไป
และนี่คือเสื้อคลุมเม็กซิกันค่ะ แต่ที่เนี่ยของแพงมาก แพงแบบซื้อไม่ไหวอ่ะ เฮ้ย รถแบบเลียนแบบรถราง hop on hop off เก๋ๆทัวร์ all day นะจ๊ะ
เป็นทัวร์ป้ายโฆษณาบอกมี night tour ด้วย
ที่นี่มันมีที่เที่ยวกลางคืน
ใช่ใช่
เออตรงนี้คือใกล้เม็กซิโกมาก และที่เราเดินผ่านมาทั้งหมดก็คือเม็กซิกันทั้งนั้นเลยอะแล้วคนที่นี่ก็มีความเป็นชาวเม็กซิกันด้วย
ใช่
แต่ตอนนี้เราเจอคนอินเดียนะคะหลบอยู่หลังต้นไม้ไม่หยุดเลยนะคะ
หลบอยู่หลังต้นไม้นะ
ไม่หยุดนะ ทุกวันอังคารนะคะ ทาโก้ในอเมริกาเนี่ยเขาจะลดราคามอเตอร์ไซค์เท่สัตว์ เฮ้ยรถเท่มากโอ้โหนี่ คนแคลิฟอร์เนียเขาอารมณ์ดีแบบนี้จริง ๆ ค่ะ ตรงนี้แพงทุกอย่างซื้อไม่ได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูแบบเสื้อที่มี hood อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงฮอลลีวูดอะที่ LA อะมันแค่ 10 เหรียญ
10 เหรียญใช่
ที่เนี่ย
20
20
เอาโกดังมาทำเป็น museum
ลำปางเกวียนอะไร
อันนี้เป็นรถม้าพ่วง พ่วงไปเลย
มันสวยมาก
อันนี้เป็นรักม้า
君の虜になってしまえば。
ลำปางคือประมาณนี้เลย ต้นกำเนิดของการแต่งรถแบบดิสเบรกเหลืองไง
นี่
โหนี่คือสวยมากอลังมาก
เหมือนพวกรถฟักทองอ่ะ เจ้าหญิง
ใช่ซินเดอเรลล่าก็ยังอยู่ในธีมดิสเบรกเหลืองนะแล้วคือความโอทาวอ่ะตู้ไฟตู้อะไรเขาคือแบบแอบทำเป็นลายไม้
คน ไปกันนะป๋อง
ghost tour
ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งการทัวร์
ในการล่าท้าผีแพงอยู่นะ
ประเด็นคือตอนเนี้ยเหมือนอยู่ดีๆเราอ่ะก็มาเที่ยวเม็กซิโก อยู่ดีก็เดินเข้ามาในเวิ้งเวิ้งหนึ่ง
ดูดิ ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ลองหาร้านนั่งกัน
โอเค เฮ้ยคือดีมาดูร้านอาหารดูได้บรรยากาศมาก เอานะฮะคุณหญิงเขากิน อันนี้เขาเรียกว่า
มาการิตา
อันนี้เป็นเบียร์เม็กซิกัน
หลังจากนั้นเราก็เก็บแรงกลับบ้านเพื่อ SeaWorld ในคลิปถัดไป เย็นนี้เราแวะซื้อ Buffalo Wild Wing กลับบ้านจ้ารสที่มันเป็นรสหวานเนี่ยคือหวานจัดตัดขาไปเลย ส่วนรสที่ไม่หวานคือดีงามใช้ได้นะ แต่ yae uunws และอาชีเนี่ยลงความเห็นว่าบอนชอนอร่อยกว่า